สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN นะคะ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้ทุกๆเดือน การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดในชีวิตของคุณกันนะคะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หากท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเองก็สามารถดูเทียบวันเกิดของท่านกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ว่าดวงชะตาชาวราศีเมถุนนะคะ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร มาฟังกันได้เลยค่ะ ชาวเมถุนคะช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีดวงดาวใหญ่ๆย้ายหลายดวงมากนะคะ เช่นดาวพระเสาร์ดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบกับหลายๆราศีมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีเมถุนเองก็มีดาวสำคัญโยกย้ายในเดือนเมษายนนี้เช่นกันนะคะ ก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ ซึ่งจะโยกย้ายมายังราศีเมษนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบส่งอิทธิพลกับคุณอย่างไร เดี๋ยวไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ถือว่าชาวเมถุนมีความโดดเด่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยโยกย้ายมาเอื้อประโยชน์กับคุณเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละเรื่องนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการงานก่อนนะคะ สำหรับชาวเมถุนนะคะ ดาวพฤหัสย้ายเข้าตำแหน่งลาภะในวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ ซึ่งลาภะหมายถึงโชคลาภ หมายถึงเงินก้อนใหญ่ หมายถึงความสำเร็จค่ะ ทำให้การงานของคุณนะคะ มีความก้าวหน้านะคะ โดดเด่น แล้วก็มีผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลือตลอดเลยนะคะ หยิบจับอะไรก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองนะคะ หากตอนนี้นะคะ คุณเป็นพนักงานบริษัททำงานออฟฟิศอยู่ หรือว่าเป็นข้าราชการนะคะ ก็จะถือได้ว่าคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็ถ้างานเยอะนะคะ ก็จะมีความเครียดตามมา ก็อยากจะให้ระวังเรื่องความเครียดนิดนึงนะคะ แต่อยากจะบอกข่าวดีก็คือช่วงนี้ของคุณนะคะ จะเป็นช่วงที่งานเยอะงานแน่น แต่ถ้าคุณยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยค่ะ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้งานค่ะ ในเรื่องของงานเองก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานออฟฟิศ เอ่อ อาจจะถูกเจ้านายนะคะ ดุว่าเป็นเพราะว่าดาวพระพุธค่ะ เจอดาวพระราหูนะคะ โคจรอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแบบนี้นะคะ จะทำให้คนเพ่งเล็งคุณนะคะคนผิดคำพูดกับคุณได้นะคะ หรือคุณอาจจะเจอศัตรูในที่ลับนะคะ หรือโดนคนติฉินนินทาได้เช่นกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ สำหรับเรื่องการเงินค่ะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ คุณอาจจะมีโชคฟุกๆนะคะ แล้วก็มีคนแบ่งเบาค่าใช้จ่ายนะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณจะสามารถหาเงินได้เพิ่มขึ้นนะคะ การค้าการขายของคุณอาจจะดีขึ้น ได้กำไรมากขึ้น ทำให้คุณได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับความสุขของตัวเองค่อนข้างมากนะคะ ช่วงนี้คือซื้อของให้ตัวเองซื้อของให้คนรอบข้างนะคะ คือใช้เงินไปกับการซื้อความสุขมากเป็นพิเศษ ดังนั้นน่ะการเงินน่ะมันอาจจะเหวี่ยงมากไปหน่อยนะคะ ในช่วงนี้ก็คือพอคุณได้รับมามากนะคะ คุณก็จ่ายออกมาก ดังนั้นอยากจะให้ระวังรอบคอบให้ดีนะคะ ถ้าใครต้องการจะกู้ยืมนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์กู้ผ่านแน่นอนนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ต้องซื้อรถซื้อบ้านนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นหลักทรัพย์ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สำหรับเรื่องคู่นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณและคู่ ถ้าทำงานด้วยกันก็จะได้ผลประโยชน์ที่ดีค่ะ หรือว่า เอ่อ จะได้เกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง ทั้งคุณและก็คู่เลยก็ได้ค่ะสำหรับคนโสดค่ะ ก็จะเจอคนที่ถูกใจนะคะ จะเจอคนที่ฐานะดีค่ะ สำหรับเดือนนี้ก็คร่าวๆเท่านี้นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง The PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ